มาไข่ เห็นบ่ล่ะไข่น่ะประมาณเลยมันไข่น่ะ
เป็นไง ของใคร
เอาอยู่เลือกเครื่องบินอ่ะ
เออ ตอนนี้แหละ เอาเบลไปยืนกับตากับยาย โอเค โอเคอ่ะ
งาน แห่กะธูป วันออกพรรษา
มันต้องมันต้องติดตะเกียบตามพญานาคนำไฟ
อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิจ้า พากันยางไว้
ฝากร้านนะครับ
<laughs> ตัวละจักบาท
ตัวละสี่สิบบาทครับขายไม่แพงครับ
ได้ละ ของเล่นเล็กน้อย
หาซื้อยังกิน
ข้าวหอม
รถไฟที่ฝั่งใจ ไปแม่ แม่มาพี่
ทั้งคุณไปตลาดต้น
เอากะกะสอดทางตลาดเด้ไปรถไฟอ่ะ แม่ไปรถไฟไปทางตลาดเด้ ไปทางตลาด
สวัสดีครับบิ๊ก มาเที่ยวงานมาเที่ยวงานบิ๊ก นึกว่าจะไม่มีใครเห็นเรา <laughs> มาเที่ยวงานแห่กะธูปอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ มีแต่อ่านงามๆ อยากกินลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นเยอะเลย ลูกชิ้นเยอะมาก งามค่ะ มื้อนี้หมอลำคณะ บัวริมบึง <laughs> โดนแล้วบ่ได้ไล่จักเทียโดนคัก อยากไปเที่ยวด้วยจังมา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  อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ งามเด้ งามคัก
ไปบริจาคนะครับซื้ออุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆที่ขาดแคลนนะครับในเขตอำเภอหนองบัวแดงนะครับก็เป็นลูกที่รักของพวกเรานะครับ ที่ก็รอโอกาสของทุกท่านอยู่ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมบริจาคนะครับคนละห้าบาทสิบบาทขอบพระคุณมากๆครับ
โอ้ยมันมีเงินหน่อย มีใบ ยี่สิบบาท เดี๋ยวเขาเอง
ครับวันนี้นะครับเรามาขอรับบริจาคนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองบัวแดงนะครับหรืออำเภอใกล้เคียงนะครับเพื่อที่จะนำเงินบริจาคนะครับไปซื้ออุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆนะครับในโรงเรียน ที่ได้โอกาสในเขตอำเภอหนองบัวแดงของพวกเรานะครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความช่วยเหลือพวกเรานะครับคนละห้าบาทสิบบาทพวกเราก็จะนำเงินที่ได้นะครับไปสมทบทุนนะครับซื้ออุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียนให้กับน้องๆนะครับที่ขาดแคลนนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยนะครับ
มีแต่หม่องงามๆ <laughs>
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอ
มีแต่ที่สวยๆ โอ้ยเบิ้งสร้างเบิ้งสร้าง
ไปหา
มาเบิ้งสร้างมาเบิ้งสร้าง
ป่าลาวล่ะ
แล้วมาเบิ้งสร้าง ช้าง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  สร้างสร้างสร้าง มาดูช้างมาดูช้าง
จ้า น้องเคยไปที่ของ สองพี่น้อง
สร้างน้อย ช้างตัวไม่ใหญ่
พวกเรานะครับคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนหนองบัวแดงพิทยานะครับวันนี้มาขอเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองบัวแดงนะครับเพื่อเปิดรับบริจาคนะครับเราจะนำเงินที่ได้นะครับ
ช้างตัวเล็ก ต้นกระทูบกับงาม ต้นกระทูบสวยๆ
โอ้ยเขานั่นต้นไม้ ตาย
ไปทางไหน
ไป
ไปทางไหน ไปทางพุ่น <laughs> ช้างอยากกินอ้อยครับ <laughs> บ่มีมือเอา มือไม่ว่างไม่ได้เอาอ้อยให้ช้าง เขาขายอ้อยถุงละยี่สิบบาทให้สร้างน้อย ก็ล่ะ ไปเบื้องต้นกระทูบงามๆ ไล่จะ เดี๋ยวก็ลงแล้วล่ะ ขอบคุณน้องบิ๊กนะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผู้หนึ่ง มีคนเข้ามาดูให้หนึ่งคนสอง <laughs> งามคักผัวต้นกระทูบอ่ะ นี่ต้นกระทูบใหญ่อ่ะ หมุนรวยรวย <laughs> เดี๋ยวก็ลงแล้วล่ะเมื่อไหร่โดนดอกปวดแขน <laughs> ไล่ภาพสวยๆไปถ้าเบิ้ง ภาพสวยๆงามๆไป bye bye ลงไหลแล้ว น้องบิ๊ก bye bye ครับ ขอบคุณครับ ต้นนี่สวยครับแมนต้นเบกกี้สวยงาม หมุนรวยๆ วันนี้หมอลำคณะบัวริมบึง
สี่บาทเด้อ
ไปแล้ว bye bye เราหยุดตรงไหน